ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หาดไม้ขาวนะครับ เราจะมา จุดชมวิวที่สามารถถ่ายภาพเครื่องบินได้นะครับ ก็คือข้างชายหาดนั่นแหละครับ เพราะว่าหาดไม้ขาวนี้ครับก็อยู่ใกล้กับสนามบิน Phuket นะครับ
อยู่ข้างหลังเลย
อยู่ข้างหลังเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ก็มีหมา หมา
อ๋อมันหายไปแล้ว
วิ่งตามเรามาหายไปแล้วนะครับ เล่นกับเรานะครับ <laughs> มางับเราเล่นมาหยอกนะครับ แล้วก็นอนให้หยอกแล้วก็วิ่งลงไปเล่นทะเล แล้วก็วิ่งกลับมาหาพวกเราใหม่ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปก่อนนะครับ โนโนโน เล่นด้วยไหม ให้เล่นด้วยไหม ฮะ ใจดีอยู่ใช่ไหมไม่กัดนะ ไม่กัดนะ เออน่ารักจังมีปลอกคอด้วย โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เอา เดินลงทะเลไปแล้ว เออเอา <laughs> อะไรของมันอ่ะ ดู หมาว่ายน้ำนะครับ หนีมันหนีมัน ไปแล้วนะ โอ้ย วิ่งมาแล้วมันตามมาแล้วตามมาแล้วตามมากัดแล้ว <laughs> โอ้ย เย็นเหรอ หมาชายหาดหมาทะเล ไปแล้ววิ่งมาแล้ว เฮ้ย นู่นไปหา ไปหาพี่คนสวยนู่น ไป <laughs> ไป โอ้ นี่เครื่องบินมาพอดีนะครับ ตอนนี้อยู่หาดไม้ขาวเรากำลังจะไปจุดกำลังจะไปจุดถ่ายรูป นี่เป็นเครื่องบินของ แอร์เอเชีย ใช่ไหมครับคนอยู่ตรงนั้นเยอะเลยรอถ่ายรูป นี่นะครับเครื่องบิน กำลังจะลงมาจอดนะครับอยู่ที่สนามบิน Phuket ซึ่งเราอยู่ที่หาดไม้ขาวนะครับ อันนี้ของ Lion Air นะครับนี่ได้เห็นรอเครื่องบินลงนะครับ ตรงนั้นคนก็ อยู่เยอะรอถ่ายภาพนี่ ไปแล้ว คือแบบมาถี่มากใช่ไหม
ใช่ทุกๆสิบนาทีห้านาที
เร็วมากเมื่อกี้เราเห็นไปสามสี่ลำแล้ว ขณะกำลังเดิน
ตอนที่ห้าแล้วเนี่ย
เออเร็วมากจริงๆ แบบรอไม่นานเนี่ยเครื่องบินก็มาแล้วนะครับ
มามาเลย โอ้
จะไม่เห็นหน้าผมมองกล้อง มองกล้องมันไม่เห็นหน้า เราไม่ ดีขึ้น เห็นไหมวะ ที่เขาโดดนะ เขาจะโดดนะ
เออ อ่ะ พี่แบงค์เตรียมพร้อม
โดดเลยไหม
โดดเลย
โดดเลยนะ
โดดเลย โดดอีก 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 อ่ะเปลี่ยนท่า
มองทางนี้ใช่ไหม
ใช่
มายัง ตรงนี้ครับก็ฝั่งนี้เป็นสนามบินเครื่องบินจะ ออกนะครับจะ take off ก็จะเป็นนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับหกโมงกว่าแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับจะกลับเข้าที่พัก แล้วนะครับ วันนี้ก็ถ่ายเครื่องบินไปได้หลายลำเลย ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> มีทั้งพลาดทั้งได้ นะครับ ก็ได้อยู่หาดไม้ขาวจนถึงค่ำเลยถึงเย็นเลยก็
ตั้งแต่บ่ายสามครึ่ง
ตั้งแต่บ่ายสามฮะสวยดีนะครับหาดนี้
สี่สี่โมงดิ เรามาถึง
เออ อ่าทางนู้นเครื่องบิน ไปแล้วนะครับ โอเคครับไปแล้วครับ